แฟนสาวผมเนี่ยเขาอยากมีเซ็กทุกครั้งที่เจอกันวงเล็บเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะเจอกันเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วเวลามีเซ็กก็จะมีทั้งวันเลยบางทีผมก็ไม่อยากควรทำยังไงดีโดนบังคับด้วย
อืม ก็อันนี้หมอว่าคุยกันได้นะ จริงๆในความสัมพันธ์น่ะที่จะมีความสุขอ่ะ คือความสัมพันธ์ทางเพศหรือว่าการมีเซ็กส์เป็นปัจจัยหนึ่งแต่มันไม่ควรจะเป็นทั้งหมดของความสัมพันธ์แต่ว่า
อืม
ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือดีที่พอแบบเขาอยากแล้วเขาก็แสดงออกให้เรารู้
ค่ะ
แต่หมอว่าคุยได้หรือบางทีเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะเขาอาจจะกลัวว่ายูอ่ะอาจจะอยากหรือเปล่าเพราะยูเป็นผู้ชายแต่ว่าไม่ได้นานๆเจอกันทีเจอแค่เสาร์อาทิตย์ไม่เจอตั้ง5วัน
เออ ค่ะ
เขาก็เลยพยายามจะชดเชยให้กับที่ยูขาดไปไงนึกออกปะ
อา
เพราะฉะนั้นหมอว่าลองคุยกับเขาได้แล้วบางทีถ้าแบบเราเหนื่อยเรามีเรื่องเครียดแล้วเราไม่พร้อมเนี่ยอย่างที่ หมอบอกเสมออ่ะการมีเซ็กส์มันคือการแสดงความรักซึ่งกันและกันมันไม่ควรจะเป็นฝ่ายหนึ่งทนทุกข์แล้วอีกฝ่ายหนึ่ง
อืม
happy เพียงฝ่ายเดียวนั้นจริงๆสามารถคุยกับคุณผู้หญิงได้เพราะหมอว่าผู้หญิงค่อนข้างจะเข้าใจอะไรอย่างนี้ได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็บางทีถ้าเราเหนื่อยมากจริงๆมันก็มีอีกหลายอย่างซึ่งอยู่อาจจะนอนอยู่เฉยๆก็ได้
ค่ะ เออ
ถ้าเกิดเขาอยากจะมีอะเนอะเหมือนที่รายการชูรักชูรสวันก่อนพวกหมอคุยกับพี่ภูมิอย่างเงี้ยก็มีวิธีนวด
ค่ะ อา
นวดแบบพิเศษก็ได้หรือเขาจะใช้อย่างอื่นแล้วอยู่แค่นอนแผ่ไปเฉยๆแบบไม่ต้องทำอะไรก็ได้ถ้าอยู่เหนื่อยมากอะนึกออกไหม
อ๋อ <laughs> ค่ะค่ะ
แต่ว่าแบบเขาอยากจะมีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่ามีท่าบางท่าอะไรก็ว่าไปแต่หมอว่าเรื่องพวกนี้ต้องคุยกันคุยได้
รักคืออะไร